สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเก็บบักบกนะครับเด้อ บักบกอิสราเอล หรือว่าหมากวอลนัทครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกหมากวอลนัท มาเด้อครับ เบิ่งก่อนครับ ว่ามันสิมีบ่ มันหลาย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดป่าแล้วครับ ฮอดต้นบักบกแล้วครับ คือสิบ่ยั่งดอกครับ เบิ่งทรงละ มันหลาแล้ว มีนิดๆ หน่อยๆ โอ้ย นี่นะครับ หมูป่าแน่ พวกนี่แน่ มันก็มาเอาไปกินเบิดละ หากินเบิดละ โอ้ย บ่ค่อยมีหรอกครับ แต่สิมีอยู่ พอได้เล็ม นิดๆ หน่อยๆ ในก็คือสิบ่เต็มปานใดดอกซุมนี้ ครับ เนี่ย ครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าสิแกะให้เบิ่ง มีการแกะไปจังซี่ สองหน่วยใส่กัน เนี่ย เน่า โอ้ย บ่เต็ม มันก็จะเหลือแต่หน่วยจังซี่แหละครับ เบิ่งทางในมัน นี่ครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่หมานครับ บรรยากาศยามแลง นี่ล่ะป่าบก จบคลิปส่ำนี้แหละครับ